สวัสดีครับโยนะครับนี่ก็จะเป็นคลิปแรกของ channel ใหม่นะครับที่ตั้งใจจะมาแชร์ความรู้เกี่ยวกับดนตรีนะครับเท่าที่ผมมีแล้วก็จะสามารถกลั่นให้ทุกคนได้นะครับก็ถ้าตะกุกตะกักยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีผมไม่ค่อยคุ้นชินกับการพูดคนเดียวหน้ากล้องยาวๆเท่าไหร่นะครับกาแฟเล็กน้อย แล้วก็วันนี้ในสตูดิโอของผมนะฮะก็เต็มไปด้วย aespa นะครับแต่ว่า ครับแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ช่อง K-pop หรือว่าช่อง Reaction เอ็ม วี อะไรกันนะฮะก็ไว้มีโอกาสผมอาจจะพูดถึงบ้างแต่ว่าหลักๆก็คือจะเป็น ช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับดนตรีนะครับ <laughs> โอเคดื่มกาแฟแล้ว fresh ต้องไปแบบกระปี้กระเป๋าหน่อยลุยโอเคครับเรื่องแรกที่ผมจะมานำเสนอวันนี้ก็คือตัวดำมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะจริงเหรออ่าวันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นนี้กันนะครับผมเชื่อว่าใครที่เริ่มหัดเรียนดนตรีเนี่ยคงต้องคุ้นเคยกับแผนผังนี้แหละถูกไหม ตัวกลมหนึ่งตัวเท่ากับตัวขาวสองตัว ตัวขาวหนึ่งตัวเท่ากับตัวดำสองตัวทำนองเนี้ยครับแล้วก็น่าจะมีไม่น้อยนะครับที่เคยเข้าใจกันว่าตัวกลมหนึ่งตัวเนี่ยมีค่าเท่ากับสี่จังหวะตัวขาวหนึ่งตัวมีค่าเท่ากับสองจังหวะตัวดำหนึ่งตัวมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะคาเบตหนึ่งชั้นหนึ่งตัวมีค่าเท่ากับครึ่งจังหวะอะไรทำนองเนี้ยครับซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันก็ตั้งต้นมาจากว่าตัวดำหนึ่งตัวมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะถูกไหมครับมันก็เลยกลายเป็นว่าตัวกลมหนึ่งตัวเนี่ยมีค่าเท่ากับสี่จังหวะเพราะว่าตัวกลมหนึ่งตัวมันสามารถแบ่งออกเป็นตัวดำได้สี่ตัวแล้วก็ตัวขาวหนึ่งตัวเนี่ยมีค่าเท่ากับสองจังหวะเพราะว่ามันแบ่งเป็นตัวดำได้สองตัวแล้วก็คาเบตหนึ่งชั้นหนึ่งตัวมีค่าเท่ากับครึ่งจังหวะเพราะว่าไอ้ตัวนำหนึ่งตัวเนี่ยมันสามารถแบ่งเป็นคาเบตหนึ่งชั้นออกได้เป็นสองตัวถูกไหมครับทีนี้ย้อนกลับมาที่คำถามแรกนะครับ ว่าตัวนำหนึ่งตัวเนี่ยมันมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะจริงไหมนะครับสมมุติว่าเราเปิดโน้ตเพลงเพลงหนึ่งขึ้นมานะครับแล้วก็มาที่ห้องแรกเลยห้องที่หนึ่งของเพลงเลย มันขึ้นมาแบบนี้ เราตอบได้ไหมว่า โน้ตตัวนำเนี่ยมันมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะจริงไหม จริงหรือไม่จริงนะครับ ให้เวลาคิดนะครับ คำตอบคือตอบไม่ได้นะครับผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน <laughs> คือจริงๆมันอาจจะถูกได้ในบางบริบทนะครับแล้วก็ผิดได้ในบางบริบทดังนั้นเนี่ยเราตอบว่าตอบไม่ได้เนี่ยมันจะถูกต้องที่สุดครับในกรณีนี้ฮะทำไมผมถึงตอบว่าตอบไม่ได้แล้วทำไมผมถึงตอบไม่ได้นั่นก็เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราจะรู้ได้ว่าโน้ตบริเวณนั้นๆเนี่ยมันมีค่าเท่ากับกี่จังหวะเราจะต้องรู้ time signature ของบริเวณนั้นๆก่อนนะครับหรือที่ภาษาไทยเรียกว่าเครื่องหมายกำหนดจังหวะเนี่ยครับหน้าตาแบบนี้ก็น่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่เรียนดนตรีมาบางคนอาจจะเรียกว่าเครื่องหมายประจำจังหวะนะครับคือมันมาจากภาษาต่างประเทศนะครับพอมาแปลเป็นไทยเนี่ยมันก็อาจจะมีการแปลแตกต่างกันไป แล้วก็มันก็ขึ้นอยู่กับการนำไปใช้ด้วยนะครับแต่ว่าก็ขอให้เข้าใจว่ามันคือตัวเดียวกันนะครับอ่าถ้าเป็นพจนานุกรมศัพท์ดุริยางคศิลป์ของอาจารย์ณัชชาก็จะแปลไว้ว่าเครื่องหมายประจำจังหวะนะครับอ่าแล้วก็ถ้าเป็นพจนานุกรมศัพท์ดนตรีสากลฉบับราชบัณฑิตยสภาก็จะแปลไว้ว่าเครื่องหมายกำหนดจังหวะ ส่วนผมชินกับคำว่าเครื่องหมายกำหนดจังหวะนะครับ ก็จะขอไปด้วยคำนี้นะครับ ก็ทวนนิดนึงแล้วกันนะครับว่าเครื่องหมายกำหนดจังหวะคืออะไรนะครับ เครื่องหมายกำหนดจังหวะก็คือเครื่องหมายที่จะกำหนดจังหวะนะครับ ก็ตามชื่อแปลภาษาไทยนะครับ หรือว่ากำหนดอัตราจังหวะให้กับเพลงนั้นๆนะครับ แล้วก็ถ้าพูดลึกลงไปหน่อยก็คือไอ้เครื่องหมายกำหนดจังหวะเนี่ยก็คือจะเป็นเครื่องหมายที่ ทำให้ตัวโน้ตเนี่ยต่างๆเนี่ยตัวต่างๆ ทั้งตัวกลมตัวขาวตัวดำเข้าไปหนึ่งชั้นอะไรเนี่ยมีค่าจังหวะที่แน่นอนนะครับแล้วก็ถ้าให้ลึกลงไปอีกนิดนึงนะครับ ก็คือขออภัยนะครับ ก็คือเครื่องหมายกำหนดจังหวะเนี่ยมันเป็นผลพวงมาจากการมีอยู่ของอัตราจังหวะนะครับ ซึ่งอัตราจังหวะหลักๆเนี่ยก็มีอัตราจังหวะธรรมดา simple time อัตราจังหวะผสมนะครับ compound time ซึ่งตัวเครื่องหมายกำหนดจังหวะนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวบ่งบอกนะครับว่า บริเวณนั้นๆที่มีเครื่องหมายกำหนดจังหวะนี้อยู่เนี่ยบริเวณนั้นๆเนี่ยอัตราจังหวะจะเป็น แบบธรรมดาหรือว่าเป็นแบบผสมนะครับ แล้วก็จริงๆยังมีอัตราจังหวะซ้อนด้วยนะครับที่เรียกว่า complex time นะครับแต่ว่านี้เราจะยังไม่พูดถึงตรงนี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะลึกเกินไปนะฮะจริงๆหัวข้อหลักของเราวันนี้เนี่ยก็คือตัวนำหนึ่งตัวมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะจริงหรือเปล่านะครับก็เหมือนจะออกไปไกลนะครับแต่ว่าจริงๆเราไม่ได้ไปไกลขนาดนั้นนะครับคือเราจำเป็นต้องพูดถึงเรื่องของเครื่องหมายกำหนดจังหวะนะครับ มันเกี่ยวข้องกันอยู่ครับผมก็ขอยกตัวอย่างวิธีการดูเครื่องหมายกำหนดจังหวะในกรณีที่เป็นอัตราจังหวะธรรมดาหรือ simple time ก่อนนะครับเพราะเชื่อว่ามันเป็นอะไรที่ทำความเข้าใจได้ง่ายที่สุดนะครับโอเคครับก็จะมาพูดถึงวิธีการดูนะครับก็เครื่องหมายกำหนดจังหวะเนี่ยก็จะเป็นเครื่องหมายที่มีตัวเลขสองตัวนะครับเลขบนเลขล่างแล้วก็มีขีดเส้นกั้นตรงกลางนะครับคล้ายตัวเลขเศษส่วนนะครับโดยตัวเลขบนเนี่ยจะแสดงจำนวนจังหวะในแต่ละห้องนะครับส่วนตัวเลขล่างเนี่ยจะแสดงชนิดของโน้ตนะครับที่จะมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะในแต่ละห้องนะครับชนิดของโน้ตก็คืออ่าหมายถึงว่าอาจจะเป็นตัวกลมตัวขาวหรือตัวดำหรือเข้าไปหนึ่งชั้นนะครับตัวไหนที่จะมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะในแต่ละห้องนะครับซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยมาจากจำนวนตัวโน้ตนะครับที่ถูกแบ่งตามสัดส่วนนะครับ ที่ตั้งต้นด้วยโน้ตตัวกลมนะครับตามผังเนี่ยฮะ ดังนั้นเนี่ย โน้ตตัวกลมเนี่ยก็เลยจะมีก็คือจะถูกแทนที่ด้วยเลขหนึ่งนะครับเพราะว่ามีหนึ่งตัวนะครับแล้วก็โน้ตตัวขาวเนี่ยก็จะเป็นสองนะครับเพราะว่ามีสองตัว โน้ตตัวนำก็จะเป็นสี่เพราะว่ามีสี่ตัวแล้วก็โน้ตเข้าไปหนึ่งชั้นก็จะเป็นแปดเพราะว่ามีแปดตัวแล้วก็โน้ตเข้าไปสองชั้นก็จะเป็นสิบหกเพราะว่า มันมีสิบหกตัวนะครับดังนั้นเนี่ยพอเป็นตามตัวอย่างนี้เนี่ย เครื่องหมายกำหนดจังหวะมันก็บอกเราว่าหนึ่งห้องเนี่ยมีสี่จังหวะนะครับแล้วก็โน้ตที่จะมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะก็คือโน้ตตัวนำนะครับ หรือก็คือมีโน้ตตัวนำสี่ตัวต่อหนึ่งห้องนะครับ ดังนั้นเนี่ยพอเป็นกรณีนี้เนี่ย มันก็เราก็จะตอบได้แล้วว่าโน้ตตัวนำเนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะนะครับพอเป็นแบบนั้นก็แน่นอนว่าโน้ตตัวขาวก็จะมีค่าเท่ากับสองจังหวะใช่ไหมครับตัวกลมก็จะมีค่าเท่ากับสี่จังหวะนะครับ แล้วก็เข้าไปหนึ่งชั้นก็จะมีค่าเท่ากับครึ่งจังหวะก็จะเป็นแบบที่คนส่วนใหญ่คุ้นเคยกันนะครับแบบที่เราเราคุ้นเคยกันมาตลอดนะฮะก็มาดูตัวอย่างต่อไปนะครับถ้าเป็นกรณีนี้จะเป็นยังไงกรณีนี้เครื่องหมายกำหนดจังหวะบอกเราว่า แต่ละห้องมีสองจังหวะถูกไหมครับเพราะว่าเลขบนเป็นเลขสอง แล้วก็โน้ตที่จะมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะคือโน้ตอะไรครับ โน้ตตัวขาวถูกไหมครับ เพราะว่าเลขล่างเป็นเลขสองนะฮะ หรือก็คือมีโน้ตตัวขาวสองตัวในหนึ่งห้องนะครับ พอเป็นกรณีนี้เนี่ย โน้ตที่จะมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะไม่ใช่โน้ตตัวดำนะครับ มันเป็นโน้ตตัวขาวนะฮะ อ้าวทีนี้พอเป็นอย่างนี้โน้ตตัวดำมันจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มันก็จะกลายเป็นว่าโน้ตตัวดำเนี่ยมีค่าเท่ากับครึ่งจังหวะนะครับ แล้วก็โน้ตเข้าไปหนึ่งชั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสี่นะฮะ แล้วก็โน้ตตัวกลมเนี่ยมีค่าเท่ากับสองจังหวะอ่ะไม่เหมือนที่เราคุ้นเคยกันแล้วนะครับ โน้ตตัวดำไม่ได้มีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะแล้ว ก็มาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับถ้าเป็นกรณีนี้จะเป็นยังไงนะครับ เครื่องหมายกำหนดจังหวะบอกเราว่าแต่ละห้องเนี้ยมีสามจังหวะนะครับ แล้วก็โน้ตที่จะมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะคือโน้ตอะไรครับ โน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้นถูกไหมครับ เพราะว่าเลขล่างเป็นเลขแปดนะครับ หรือก็คือมีโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้นสามตัวต่อหนึ่งห้องนะครับ พอเป็นกรณีนี้เนี่ยอ่ะก็เหมือนตัวอย่างเมื่อกี้เลย โน้ตตัวดำไม่ได้มีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะแล้ว โน้ตที่มีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะเป็นโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้นนะครับ พอเป็นแบบนี้โน้ตตัวดำมันจะกลายเป็นยังไงครับ โน้ตตัวดำก็จะมีค่าเท่ากับสองจังหวะแทนนะครับ กรณีนี้ แล้วก็โน้ตเขบ็ตสองชั้นเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับครึ่งจังหวะนะครับ เป็นไงครับ ก็ เหมือนตัวอย่างเมื่อกี้เลยครับ โน้ตตัวดำไม่ได้มีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะแล้ว ตัวอย่างเท่านี้ก็น่าจะพอทำให้เราเห็นภาพได้แล้วนะครับ ว่าเราไม่สามารถตอบได้ว่าโน้ตตัวดำจะมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะจริงหรือเปล่า จนกว่าจะได้เห็นเครื่องหมายกำหนดจังหวะนะครับ จริงๆก็ไม่ใช่แค่โน้ตตัวดำอย่างเดียวนะครับ ก็ทั้งโน้ตตัวกลมตัวขาวตัวดำคาเบ็ตหนึ่งชั้นคาเบ็ตสองชั้น โน้ตแต่ละตัวจะมีค่ากี่จังหวะเนี่ยเราไม่สามารถตอบได้จนกว่าจะได้เห็นเครื่องหมายกำหนดจังหวะนะครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับเครื่องหมายกำหนดจังหวะในบริเวณนั้นๆนะฮะ ดังนั้นโน้ตตัวกลมก็ไม่ได้มีค่าเท่ากับสี่จังหวะเสมอไป แล้วก็โน้ตตัวดำก็ไม่ได้มีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะเสมอไปครับ แต่จริงๆแล้วเพลงส่วนใหญ่ที่เราฟังกันนะครับ คุ้นเคยกันคุ้นหูกันฟังกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ย พวกเพลงป๊อปต่างๆเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็เป็นเพลงที่สามารถกำหนดได้ด้วยเครื่องหมายกำหนดจังหวะแบบ สี่ สี่ นะครับ ดังนั้นเนี่ย การที่เราจะจำว่าโน้ตตัวกลมมีค่าเท่ากับสี่จังหวะ ตัวขาวมีค่าเท่ากับสองจังหวะ ตัวดำมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะเนี่ย มันก็อาจจะใช้ได้ดีบ้างในทางปฏิบัตินะครับ ก็ต้องดูบริบทด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้เราก็ควรจะต้องทำความเข้าใจหลักการการกำหนดค่าจังหวะที่ถูกต้องไว้ด้วยนะครับ โดยเฉพาะสำหรับใครก็ตามที่เรียนดนตรีนะครับ เพื่อที่เวลาเราไปเจอเครื่องหมายกำหนดจังหวะที่ไม่ใช่สี่สี่ครับ ไปเจอแบบเครื่องหมายแบบอื่นๆเนี่ย เราจะได้สามารถทำความเข้าใจได้อย่างถูกต้องนะครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแรกนะครับ ก็ หลายเทคเลยครับ <laughs> ไปหลายเทคเลย ไม่ค่อยชินครับ แล้วก็ผมอาจจะอุ้ยนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนแบบ แพ้อากาศแพ้ฝุ่นนิดนึงครับ มันคัดจมูกง่ายฮะเสียงมันอาจจะอุ้ยไปหน่อย ตรงนี้ก็ต้องขออภัยด้วยครับ แล้วก็ ก็เดี๋ยวไว้จะทำออกมาเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายนี้อย่าปักใจเชื่อผมทั้งหมด เราต้องหมั่นศึกษาหาความรู้กันเองด้วยนะครับ ขอบคุณครับ